สวัสดีค่ะทุกคน เขาบอกว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยนะคะ พายในน้ำ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาพายทวนน้ำเนี่ยจะได้หกไมล์นะคะ ใช้เวลาพอๆกับพายตามน้ำได้สิบสองไมล์เลยค่ะ แล้วก็อัตราเร็วของกระแสน้ำในวันนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือสี่ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะทุกคน อันนี้คืออัตราเร็วของกระแสน้ำนะคะ สี่ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็เราก็รู้แล้วนะคะว่าสูตรอัตราเร็วพายเรือทวนน้ำเนี่ย ก็คืออัตราเร็วของน้ำนิ่ง อัตราเร็วเมื่อพายเรือในน้ำนิ่ง ลบด้วยอัตราเร็วของกระแสน้ำ อัตราเร็วของการพายเรือตามน้ำจะเท่ากับอัตราเร็วในอัตราเร็วของการพายเรือในน้ำนิ่ง บวกกับกระแสน้ำ อัตราเร็วของกระแสน้ำอะค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ แทนสูตรเลยค่ะ เราบอกว่าเราพายเรือทวนน้ำเนี่ยได้หก หกไมล์ใช่ไหมคะ ซึ่งใช้เวลาพอๆกับพายเรือตามน้ำ สิบสองไมล์ เราก็เอาระยะทางหารด้วยเวลาซึ่งจะเป็นอัตราเร็วนะคะทุกคน ซึ่ง t ตัวเนี้ยกับ t ตัวเนี้ยพอๆกัน มีความเท่ากันอยู่ เพราะโจทย์บอกว่ามันเท่ากันนะคะ แล้วเราก็แทนแทน x ด้วยอัตราเร็วของการพายเรือในน้ำนิ่งค่ะ ทีนี้กระแสน้ำหมายถึงว่าอัตราเร็วของกระแสน้ำก็คือสี่ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ก็ใส่สี่เข้าไปค่ะทุกคน เอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนั้นลบกันค่ะ ก็จะได้ หก ที เท่ากับแปดนะคะ หกส่วน t เท่ากับแปดนะคะ หารแปด แล้วก็ แล้วก็เอา t เอาไว้ เอามาไว้ข้างบนนะคะ ก็จะได้ t เท่ากับสามส่วนสี่นะคะ หมายถึงระยะเวลาที่เราพายเรือทั้งทวนน้ำและตามน้ำก็คือสามส่วนสี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะ โจทย์เขาถามว่าถ้าพายเรือตามน้ำสองชั่วโมงจะได้ระยะทางเท่าไหร่ เราก็เอาสามส่วนสี่นี้ไปแทนตรง t ในพายเรือตามน้ำนะคะ ก็คือเอาสามส่วนสี่ไปหารสิบสองนั่นเอง ก็จะได้สิบหกไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ หมายถึงถ้าถ้าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะพายเรือได้สิบหกไมล์นะคะ ถ้าตามน้ำ แต่ถ้าสองชั่วโมงอย่างที่โจทย์ถามก็เอาสองคูณสิบหกก็สามสิบสองไมล์ค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปภาษาแล้วก็การคำนวณค่ะ